รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
BGFC Fanclub Special BGFC Fanclub Special
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ก็เป็นวันที่บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ของเราจะเตะในบ้านเป็นนัดสุดท้ายนะครับของเลกแรกนะครับ ก็เป็นการเปิดบ้านพบกับม้านิลมังกรนะครับ ราชนาวีระยองนะครับ ที่สำคัญครับวันนี้นอกจากเป็นวันเสาร์ธรรมดาแล้วยังเป็นวันสุนทรภู่ด้วยนะครับ ก็ เหมือนได้ยิน Fanclub ของทางระยองนะครับ บอกว่าวันนี้เขาพา พาสุนทรภู่มาด้วยนะครับ นอกจากม้านิลมังกรแล้วเขาสุนทรภู่มาด้วย เดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันนะครับ ชมบรรยากาศของกองเชียร์ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตามเก็บบรรยากาศไปฝากพักครึ่งมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวจะตามสัมภาษณ์แฟนบอลสาวๆสวยๆขาวๆนะ โอเคครับ
รอรอรอ
เน้นครับ
รอรอรอ
เน้นขาวบึ้มครับขาวบึ้ม
ไม่มีดิหล่อๆไม่
เน้นขาวบึ้ม
บ้ากาม เตะครับครอบครัวทากิ
วันนี้ ไม่ใช่ผมแล้วผิดคน
แสงอาทิตย์สาดตามฤดูกาลเกมที่รอคอยคอยมาแสนนานวันที่โลกเปิดวันที่ทุกอย่างตื่นมารวมกันจนไม่เหินห่างเงาของแสงไฟส่องที่ใบหญ้ากายยังเคลื่อนไหวลมยังลุกไหม้เกมที่ทดสอบคนด้วยหัวใจคงจะได้รู้ใครจะคว้าชัย
Forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say,
ประตูที่สำคัญคือรักที่ให้กันรางวัลที่คนผูกพันให้เราได้สุขใจถึงโลกจะห่างไกลให้เราได้สุขใจถึงโลกจะห่างไกล
Whoa, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Whoa.
คอยมาแสนนาน วันที่โลกเปิด วันที่ทุกอย่างตื่นมารวมกันจนไม่เหินห่าง
Forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say.
ประตูที่สำคัญคือรักที่ให้กันรางวัลที่คนผูกพันให้เราได้สุขใจถึงโลกจะห่างไกลให้เราได้สุขใจถึงโลกจะห่างไกล
When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like.
ครับตอนนี้จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับ ก็บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ของเราก็ออกนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ด้วย
นี่นะ
ฝีเท้าของพอลเอโคโลนะครับ
และตอนนี้นะครับบริเวณด้านล่างโต๊ะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับเห็นแล้วว่า
ยิงประตูเดียวในครึ่งแรกนะครับ ตอนนี้พักครึ่งอยู่
ซูซูกิสกายไดรฟ์นะครับสีน้ำเงินสวยเลยทีเดียวนะครับเราจะมีการ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ หาสัมภาษณ์ แฟนบอลสาวๆกันดีกว่า
มอบรางวัลที่หนึ่งนะครับจากผู้
ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่กับแฟนบอลสาวท่านนี้แล้วนะครับ ลองแนะนำตัวครับผม
และในตอนนี้นะครับมีผลการแข่งขันอีกหนึ่งสนามมาอัปเดตกันนะครับยังเป็นสนามเดิมครับไอโมบายสเตเดียมนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับล่าสุดมีประตูที่สี่แล้วนะครับ
มามากับเพื่อนนะครับมากับกิม นะครับ เชียร์ เชียร์บีจีมานานหรือยังครับ
ยังไม่หมดเวลาการแข่งขันนะครับอยู่ในช่วงของการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับสโมสรบุรีรัมย์ พี ที เอ ครับทำประตูที่หายไปสามประตูต่อ
เหมือนเพิ่งเห็นหน้ากันครั้งแรกเพิ่งมาดูงานหนึ่งครั้งแรกป่ะครับ อ๋อไปญี่ปุ่นก็ไป ก็ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็คงได้เห็นหน้าการ์ตูนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะเข้าสัมภาษณ์ตลอดเลยคราวนี้ แหมเป็นเพื่อนไอ้หน่อยซะด้วยแหมเข้าทาง
และผลการแข่งขันอีกหนึ่งสนามนะครับที่ยามาฮ่าสเตเดียมนะครับแข่งขันพร้อมกัน
ขอบคุณครับ ครับผมเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับ แฟนแฟนๆทีละคนครับ แนะนำกับกล้องนะ เรียนอยู่ราชมงคล ครับก็ มาดูบีจีเป็นประจำหรือเปล่าครับ ก็แล้วก็ได้เข้าบอร์ดติดตามข่าวสารในบอร์ด สมัครกลุ่มคลองหกหรือยังครับ กลุ่มบีจีคลองหกอ่ะรู้หรือว่าตอนนี้เขามีกลุ่มบีจีคลองหกสมัครหรือยังครับ ลองลองเข้าไปสมัครก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อไงเรามีข่าวสารอะไรเราได้ติดต่อกัน
และในช่วงนี้นะครับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์ซูซูกิสกายไดรฟ์นะครับ
แล้วบางทีมามาเนี่ยบางทีมาจากคลองหกก็มีติดตามมาสิบกว่าคนเผื่อได้มาด้วยกัน
เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เพราะว่าอนาคตก็จะมีทำรถบัส
แล้วก็ ผู้ที่ให้เกียรติมอบของรางวัลในวันนี้นะครับ
จากคลองหกมา เอาพูดถึงเกมดีกว่า
ท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปนะครับฝ่ายขายการตลาดบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเลิศศักดิ์นวพิมานด้วยครับ
ครึ่งแรกเป็นยังไงบ้างครับ แล้วคิดว่าหลังจบเกมเก้าสิบนาทีครับคิดว่าเราจะชนะทักเท่าไหร่
และสำหรับผู้โชคดีนะครับเรียกได้ว่าโชคดีจริงๆเลยนะครับ
สองศูนย์
ไม่ทราบว่าส่งมากี่ครั้งนะครับได้แก่คุณณรงค์ชมแก้วครับ
แล้วมาเชียร์มีมีนักฟุตบอลขวัญใจประจำตัว ชอบ
ปรบมือกับผู้โชคดีหน่อยนะครับโอ้โห นะครับ
ชอบพิรพงษ์กับ นานาวิน
นะครับและขอเรียนเชิญผู้จัดการทีมบางกอกกล๊าสเอฟซีครับให้เกียรติรับมอบร่วมกับผู้โชคดีด้วยนะครับคุณสุภสินลีลารินะครับ
ยังไม่ได้ลงเลยอ่ะ ครับยังไงก็เดี๋ยว ขอให้ครึ่งหลังอนาวินได้ลงแล้วกันนะครับ
อ่านะครับอยากจริงอยากเห็นเห็นนะครับ
ก็เดี๋ยวยังไง
แล้วก็ช่วงนี้ยังมีเวลาใครที่ยังไม่ได้ส่งหรือส่งแล้ว
ครึ่งหลังก็ช่วยแลกอีก นะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้สัมภาษณ์กันใหม่เนาะ
ส่งอีกส่งได้เรื่อยๆจนถึงนาทีที่
ครับ
หกสิบ ของ
แสงอาทิตย์สาดตามฤดูกาลเกมที่รอคอยคอยมาแสนนานวันที่โลกเปิด วันที่ทุกอย่างตื่นมารวมกันจนไม่เหินห่างเงาของแสงไฟส่องที่ใบหญ้ากายยังเคลื่อนไหวลมยังลุกไหม้เกมที่ทดสอบคนด้วยหัวใจ คงจะได้รู้ใครจะคว้าชัย
ครับตอนนี้ผมอยู่บน อาร์ สอง นะครับอยู่ชั้นสองนะครับก็มาพบกับอันนี้ครอบครัวเรียกว่าครอบครัวก็ได้นะครับมีการปูทรงปูเสื่อนะครับเอาอาหารเอามาขึ้นมาเหมือนเรียกว่าพาครอบครัวมาพักผ่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ตัวแทนของพี่ๆกลุ่มนี้ก็แล้วกันนะครับครับผมเดี๋ยวแนะนำพี่รบกวนแนะนำตัวครับ
ชื่อสอนครับ
ครับพี่สอนนะครับอันนี้ที่มานี่คือเป็นเพื่อน
อ่าเป็นเพื่อนพี่ๆกันทั้งนั้น
ครับผมคืออยู่ที่บ้านด้วยกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ก็บ้านใกล้เรือนเคียง ใกล้ๆเรือนเคียงแล้วก็ทำงานที่นี่
ทำงานที่นี่อยู่แล้ว
ทำงานที่นี่เขาก็ทำงานที่นี่
และเลยถือโอกาสพาครอบครัวมาพักผ่อนเนาะ ได้ดูบอลนะครับก็ดีกว่า เข้าไปดูหนังดูหนังไปอะไรอย่างนี้เนาะพี่มาอยู่ตรงนี้
ครอบครัวไม่ครอบครัวก็ดูแล้วครับดูดนมอยู่เลย
ครับไอ้ตัวเล็กๆก็ยังก็ยังขึ้นมาเชียร์นะครับ
อันนี้ลูกพี่ชายครับลูกพี่ชายลูกพี่ชาย
เดี๋ยวให้พี่สอนบอกดีกว่าว่าเกมในครึ่งแรกครับรูปเกมของ บี จี เป็นยังไงบ้าง
ก็คิดว่าดูดีนะครับ ก็ หน้าครึ่งหลังก็คิดว่าน่าจะเปิดเกมบุกมากกว่านี้นิดนึง
และในส่วนตัวพี่ อยากได้สกอร์สักเท่าไหร่ดีครับวันนี้
วันนี้ขอสักสามพอแล้ว
สามศูนย์ ก็ตอนนี้ก็เรากำลังเหมือนว่าจะจี้ขึ้นไปเรื่อยๆทำอันดับขึ้นไปเรื่อยๆก็เหลือเหลืออีกแมตช์หนึ่งแมตช์หน้าเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วของเลกแรกไปเยือนท่าเรือ ครับก็เดี๋ยวพี่คงจะตามไปกันเนาะ
ไปครับไป
ท่าเรือนะครับก็ยังไงก็กำลังสำคัญก็มาจากกองเชียร์เราเนี่ยครับผมอยากฝากอะไรกับแฟนๆไหมครับเชิญชวนไปเชียร์นัดหน้า
ก็อยากให้ แฟนๆบีจีทุกคนนะครับ ไปช่วยร่วมให้กำลังใจทาง สโมสร BGFC เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยละเอียดมากเลยอ่ะ